นะครับว่าอย่างแรกเลยที่เราถอดออกมาจากเครื่องเครื่องยนต์เนี่ยนะครับเนาะ ก่อนที่เราจะโอเวอร์ฮอลหรือว่าก่อนที่เราจะบริการเครื่องเนี่ยนะครับเราต้องรู้ว่าไอ้วาล์วที่เราถอดออกมาเนี่ยมันรั่วไหม
ใช่
นะครับมันรั่วไหมโดยวิธีการเช็คบ้านๆเลยก็คือใช้น้ำมันเบนซินเราเนี่ยนะครับเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบ เก้าสิบห้า อี ยี่สิบอะไรก็ว่าไป หยอดลงไปที่ท่อนะครับทีนี้เวลาที่เราเช็คเนี่ยเราหันฝั่งไหนนะครับมันจะเป็นตัวเช็คฝั่งนั้นหมายความว่า ถ้าเราหัน ไอ ดี ขึ้นด้านบนเราเทน้ำมันลงไปที่ท่อ ไอ ดี มันจะลงมาที่วาล์ว ไอ ดี ถูกต้องไหมวาล์ว ไอ ดี คือวาล์วที่ที่ที่ใหญ่นะครับแต่ถ้าเราหันขึ้นข้างบนอ่าหันอีกอีกฝั่งนึงขึ้นข้างบน นะมันก็จะเป็นในส่วนของวาล์วไอเสีย นะครับในการที่เราจะอ่าในการเช็คทีนี้ ไอ ดี เสียเรารู้อยู่แล้วว่าแต่มันแตกต่างกันอยู่แล้วสองฝั่งถูกไหมครับแตกต่างอยู่แล้วเห็นไหม แตกต่างโอเคเดี๋ยวผมจะเช็ค ไอ ดี ก่อน อ่าในส่วนของเครื่องนี้มันจะมีฝั่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้ถอดสปริงเนาะนะครับก็คือในฝั่ง ไอ ดี แต่การเช็คจริงๆคืออย่าเพิ่งถอด อ่าเล็บวาล์วออกอย่าเพิ่งถอดสปริงออกนะครับอย่าเพิ่งกดออกนะแต่ถ้าถอดแล้วทำไงอ่ะ นะครับเออรู้ได้ไงว่าว่าผมจะให้เช็คสองสองแบบ ยอดเลยถอดให้ฝั่งหนึ่งใช่ไหม นะครับอ่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือเอานิ้วอะครับดันไว้ ดันที่เราเท่าที่เราจะดันได้ถ้าเกิดมันปิดอยู่ได้ครับจริงๆนิ้วที่เราดันออกไปมันน้อยกว่าสปริงที่มันกดอยู่แล้วถูกไหมสปริงที่มันดันอยู่แล้ว ถ้ามันสามารถที่จะอ่ากั้นไม่ให้อะไรครับ น้ำมันน่ะรั่วลงมาได้ซึ่งน้ำมันที่เราเช็คคือน้ำมันเบนซินซึ่งมันมีสารละลายค่อนข้างเยอะ สารละลายหมายความว่าเวลาเราอ่าล้างทำความสะอาดนะครับเราจะใช้น้ำมันเบนซินแต่จริงๆมันอันตรายนะเพราะมันอาจจะไปทำลายในระบบหายใจเรานะครับ แต่ละในส่วนของที่เราใช้เยอะนะนั้นนะครับ อ่าทีนี้วิธีการเช็คครับให้เราตั้ง ตั้งขึ้นนะครับและใช้น้ำมันเบนซินเทลงไปโอ้ฝั่งนี้เป็น ไอ ดี ใช่ไหมเทลงไปเลย แล้วก็ดูครับ นะถ้าวาล์วเนี่ยอันนี้แห้งแห้งเลยนะครับไม่มีอะไรลงมาเลยนะครับอันนี้รั่วไหม ไม่รั่ว นะครับไม่รั่ว นะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งการันตีแป๊บหนึ่ง ถ้ามันรั่วหนักๆแล้วมันจะไหลลงมาเลยครับมันจะเห็นเลย นะครับเดี๋ยวผมขอไอ้ที่ภาชนะรองนิดนึงเอาไว้เทกลับ
ตามนี่เลย
โอเค นี่ นี่ต้องรอนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวทิ้งเห็นไหมยังมีน้ำมันอยู่ใช่ไหมอ่าโอเคครับกลับอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งนี้ไม่มีสปริงผมจะใช้นิ้วโป้งผมดันไว้แล้วก็บีบ นะครับเอานิ้วบีบไว้แล้วก็เทลงไป ในวาล์วเสียนะครับ อย่าปล่อยนะ เรียบร้อย ไม่มีรั่วเลยเนี่ย นะครับ เออหยิบดูเครื่องเลยไม่มีรั่วเลยนะครับ ดีมเครื่องนี้ไม่มีรั่วเลยอ่ะเอาคลิกมานะครับเอาฝาคลิกมา อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดันเอา ฝั่งนี้ไอดีเสีย
ไอเสีย
เอ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ไอดี
อ๋อไอดีดี
นะ
ดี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 
ไอดีนะครับเออ
มีเสาสตันเล็กอยู่ข้างล่าง
โอเคนะครับเช็คไอดีก่อน เรียบร้อยครับ เห็นไหม
โอ
ฉ่ำเลยครับ
้ยบานเลย
เห็นไหมผมกดแล้วนะนิ้วผมกดแล้วฉ่ำเลยเห็นไหมไหลมาเรื่อยเลยครับเห็นไหมอย่างเงี้ยรั่วครับ อันนี้คือรั่ว โอเคไอดีรั่วนะ นะครับต่อไปครับไอเสีย
เราต้องชงเต็มเต็มนี้มัน
ไม่จำเป็นพี่แค่มันเข้าไปท่วมตรงก้านวาล์วอ่ะจบแล้ว หรือว่านิดเดียวไม่ต้องแบบท่วมก็ได้นิดเดียวครับ ข้างล่างก็จะรั่วออกมาแต่บางทีมันอาจจะไม่รู้ข้างบนไงใช่ไหมเออมันต้องมันต้องเอ่อท่วมถึงถึงถึงก้านวาล์วขึ้นมาครับแค่นั้นนะครับ อ่ะไอเสียครับ เรียบร้อยครับ
รั่ว
ไม่เหลือครับ
ฉ่ำเลย
นี่ไม่เหลือ อ่ะโอเคทีเนี้ย เรารู้ว่ามันรั่วแต่อย่าเพิ่งการันตีว่ามันรั่วที่บ่า นะครับถอดออกมาดูก่อน นะครับ ปึ๊บเราเช็คบ่าก่อน ถ้ามันจะรั่วได้ต้องมีอะไรบ้าง ตามดต้องครับใช่ตามดแต่ถ้ามองไม่เห็นนะครับ กระดาษทรายขัด เนี่ย ขัดปึ๊บ อันนี้ไม่ได้เป็น แต่เป็นที่อะไรรู้ไหมเป็นที่เขม่า นะครับเขม่าที่เกิดขึ้น
อืม
นะครับอย่างเงี้ยแค่ล้างแล้วบดก็จบแล้ว นะครับอ่ะแล้วทีนี้ผมเคยเคยอธิบายในเรื่องของบ่าวาล์วครับ เราดูยังไงว่ามันยังสามารถใช้ได้ถ้ามันยังไม่จม คืออะไร บ่ามันจะต้องมีอะไรครับ ขอบอยู่ใช่ไหมเออแต่ถ้ามันแหลมปึ๊บใช่ไหมมันบาดมือเราอย่างเงี้ยครับจบแล้วอันนั้นคือมันบางแล้วครับ ไม่เหลือแล้วนะครับอันนั้นคือเปลี่ยนอย่างเดียวเนาะวันนี้ช่างจอเพิ่งเปลี่ยนวาล์วไป ร้อยยี่สิบบาทใช่ไหม
ครับผม
นะครับเห็นไหมไอดีจะใหญ่กว่าไอเสียจะเล็กกว่า ลักษณะนี้นะครับ
ไม่เอาตัวอย่างมาให้ดูเลย
อ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะบดวาล์ว เราจะต้องล้างทำความสะอาดทั้งหมดโดยปกติแล้วการบริการเครื่องเนี่ยมันก็จะมีอะไรครับเครื่องปัก ไอไอไอ
ใส่ลวดมอเตอร์
อะไรนะ หินหินเจียเนาะเออเป็นทองแดงหรือเป็นลวดปัดอะไรเงี้ยครับปัดไอ้พวกสิ่งสกปรกพวกนี้ออกให้หมด นะครับแล้วก็ทำการบด นะครับทำการบด นะวิธีการบดบดยังไง เดี๋ยวผมเตรียมเครื่องมือแป๊บหนึ่ง ครับ
ปัดอะ
หมดไปแล้ว
ครับอาจารย์
แต่ด้านบนแล้ว
สวัสด
เอ่อจ๊อบเตรียมจ๊อบ
ครับ
เตรียมไอ้กากเพชรไปอยู่นะ ครับกากเพชรวางอยู่ แล้วก็ไม้บดวาล์ว